เราสามารถเช็ครายละเอียดได้ค่ะ ว่าร้านค้าทั่วโลกอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำให้แรงขุดเหรียญของเราอะค่ะ ได้เพิ่มได้ด้วยเรามาดูกันทำอย่างไรเนาะเราจะเห็นว่ายังไม่ Verify เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ ร้านค้าทั่วโลกเยอะมากเลยของ Pi เรามาเริ่มกันสมมติว่าร้านของครูดาเนี่ยชื่อหนังสือว่า Icelandic Thai Book มาดูสิโอเคพอครูดากดตรงมุมขวาที่หมุนๆอยู่นี้นะคะ เขาจะขออนุญาต location ของเราเราก็กดอนุญาตเห็นไหมคะ ก็จะมาเลย นี่คือบ้านครูดานะคะ บอลุงกาวิก ก็จะรู้ว่าร้านค้าของครูดาเนี่ยที่ครูดาขายหนังสือเนี่ยอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นชื่อร้านต่างๆของแต่ผู้เบิกทั่วโลกก็จะรู้ว่าอยู่ที่ไหน รู้กระทั่งว่าเนี่ยค่ะ บ้านนี้บ้านครูดาเห็นไหมคะ บ้านเลขที่ครูดาคือบ้านเลขที่7ไหมคะ อยู่ถนนเวอร์ลูสเตนสไตรเตอยู่ติดกับถนนเนี่ยค่ะลีดาเวกุร์นะคะ แล้วทุกท่านสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เขียนว่า Icelandic thai แล้วก็กดตรงเนี้ยค่ะเมื่อกี้นะคะตรงเข็มทิศอะค่ะ แต่ครูดากดตรง login ก่อนนะคะ กดคำว่า login ก่อนแล้วถึงเข้ามาได้ถ้าในอีกแอปหนึ่งนะคะ Map of Pi จะมีร้านเยอะกว่า อันนี้จะเป็นร้านของน้องอุนะคะ เขาจะขายเนื้อ มีเนื้อแกะอะค่ะเห็นไหมคะ ก็จะจากบ้านครูดาอยู่ตรงนี้ ก็จะมีรายละเอียดให้เห็นเลย ว่านี่จะสามารถซื้อเนื้อด้วยเหรียญ Pi ได้ตรงนี้นะคะเราก็ดูประเทศอื่นๆได้นะคะ ถ้าเราจะลงทุนกับแอปนี้นะคะFast Map เนี่ยนะคะ เราก็กดตรง Stake กลับไป แล้วก็ลงทุนใน Ecosystem คือระบบนิเวศของเขาได้เลย ของ Pi ได้เลยนะคะอ๋อครูดาจะไม่ไปตรงนี้ครูดาจะกลับไปที่เดิมครูดาอยากดูร้านค้านะคะเราดูประเทศนี้นะคะเนี่ยทางนี้เนาะอย่างลอนดอนอย่างเงี้ย เยอะค่ะร้านค้าเยอะมาก เดี๋ยวครูดาเปิดให้ดู เปิดร้านนี้นะคะ แล้วครูดาก็กด See more นะคะเข้าไปดูคือเตรียมความพร้อมไว้พร้อมมาก อย่างของครูดาเนี่ยสามารถซื้อได้เลยอะค่ะ เมื่อเราจะซื้อเราก็ add เข้าไป 1 2กิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถอ่านรายละเอียดก่อนว่ามันคืออะไร สินค้านะคะครูดาหมายถึงที่นี้วิธีเพิ่มแรงขุด เราเห็นตรงหัวใจนี้ไหมคะ ตรงเนี้ย145เนี่ย เราแล้วตรงนี้คือลิงก์ที่เราสามารถคัดลอกนะคะ แต่ครูดาจะให้หัวใจเขาเห็นไหมคะ โอเค เนี่ยจะไปช่วยเพิ่มแรงขุดให้ครูดานะคะทำแค่นี้แหละ เราไม่ได้ให้รายละเอียดอื่นๆนะคะ แล้วเราก็ไปร้านอื่นได้ ไปให้ร้านอื่นต่อ อันนี้เราให้แล้วเราก็ปิด เรามาดูตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวอย่างอื่นเข้ามาแล้วคือให้หัวใจก่อนนะคะ เนี่ย109ครูดาก็ให้หัวใจเขา โอเค ถ้าเป็น110แล้ว ก็ฝากมากดไลค์กดให้หัวใจครูดาด้วยนะนะคะวิธีก็เนี่ยค่ะ เขียนว่า Icelandic Thai Book นะคะก็จะเห็นตรงเขียนตรง search ก็ได้ค่ะ ตรงค้นหาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าครูดาอยู่ที่ไหน แต่เราจะเห็นเนี่ยค่ะ มีเครื่องหมายเยอะเลยนะคะเครื่องหมายต่างๆ เยอะมาก ที่ขันน็อตน่าจะเป็นร้านซ่อมรถหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นอาหารครูดาก็ให้หัวใจก่อนเห็นไหมคะ เอาแรงขุดก่อน ก็เดี๋ยวไปทำนะคะ จะได้เพิ่มแรงขุดให้ตัวเองแบบง่ายๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ร้านค้าต่างๆ แล้วเราก็ได้เห็นด้วยว่าร้านค้าเยอะมากนะคะ เรามาดูวิธีเข้าแอปนี้นะคะ ก็กดไปที่ Pi Up แล้วเราก็ไปที่ Hackathon 25 เขาอยู่ในหน้าที่ 2 นะคะ ก็คือชื่อว่า My Fast Map ตัวนี้นะคะ สีออกส้มๆหน่อยตัวนี้ค่ะ ลองไปทำดูเนาะเอาครูดาก็อย่าลืมนะคะ เนี่ยเข้ามาแล้วก็ให้คะแนนด้วย จะได้เพิ่มแรงขุดเหรียญนะคะ